ระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลกตอนที่ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบ การนำเสนอนี้เป็นการวิจารณ์นิยายในแต่ละตอนนะ อาจมีเนื้อหาสปอยเนื้อเรื่องอยู่บ้าง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากอ่านเต็มๆก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย
อืม สำหรับ สิบ ตอนช่วงนี้เนี่ย ผมว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของกู้จวินเลยนะ คือจากเดิมที่เน้นแต่เรื่องผ่าตัดโชว์ skill เทพๆ ตอนนี้เหมือนเขาเอ่อต้องมาเผชิญหน้ากับปมในใจตัวเองมากขึ้นเยอะเลย ทั้งภารกิจใหม่จากระบบที่มันดูเอ่อแปลกๆ แล้วก็ยังมีการประเมินสภาพจิตครั้งใหญ่อีก ที่แบบอาจจะขุดความลับที่ฝังลึกออกมาเลยก็ได้
ใช่เลย จากแค่ศัลยแพทย์ฝึกหัดเก่งๆ ตอนนี้เหมือนตัวละครต้องแบบหันกลับมามองตัวเอง ไขปริศนาในอดีตแล้ว แถมระบบก็มีฟีเจอร์ใหม่มาให้ตื่นเต้นนะ แต่ภารกิจลับที่ได้มานี่สิ รางวัลมันดูอะไรอะไม่ค่อยจะคุ้มเลย แต่ก็นั่นแหละ ต้องมีอะไรแน่ๆ เปิดมาตอนหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะ หลังผ่าตัดตัดแขนเคสหนักๆไป กู้จวินก็ได้คำชมตามฟอร์ม แต่ที่เออที่น่าสนใจคือ skill การวางตัว การเข้าหาผู้ใหญ่ประจบแบบเนียนๆอะเอาตัวรอดเก่งจริง
แต่จุดสำคัญเลยคือ แจ้งเตือนระบบนี่แหละสำเร็จผ่าตัด สอง ดาว ได้แต้ม skill มือแห่งความชำนาญ เพิ่มแล้วก็ที่ peak สุดๆ คือ ฟีเจอร์ใหม่ บันทึกการผ่าตัด ที่ย้อนดูตัวเองผ่าตัดได้แบบมุมมองบุคคลที่ สาม เลยนะ อันนี้ถือว่าโหโกงมากสำหรับการเรียนรู้เลย เหมือนมี replay ให้ดูข้อผิดพลาดตัวเองได้ตลอด
ฟีเจอร์นี้ดีจริง อันนี้เห็นด้วย แต่ที่มันคาใจคือภารกิจลับที่โผล่มานี่สิ ให้ทำผลงาน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากผ่าตัดสองดาวภายในแค่สามวันเองนะ แลกกับอะไร ภาพถ่ายเบลอๆ ทรุดโทรมหนึ่งใบ คือรางวัลมันดูแบบอะไรเนี่ย กู้จวินก็บ่นแหละว่าดาวน้อยไปหน่อยมั้ง แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่ารูปเนี้ยมันอาจจะเกี่ยวกับองค์กรไล่เฉิงหรือเปล่า หรืออาจจะไปกระตุ้นนิมิตแปลกๆของเขาอีกก็ได้ ใครจะรู้
แล้วพอมาตอนร้อยห้าก็เฉลยเลย ได้รูปมาแล้วปรากฏว่า โอ้โห เป็นรูปคนตั้ง ห้าสิบสอง คน หน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลย แล้วที่พีคกว่านั้นคือ ชายชุดแดงในนิมิตอะที่เคยเห็นตอนสังเวยคนให้ต้นไทรก็อยู่ในรูปนี้ด้วยนะ แล้วยังไม่พอ กู้จวินดันจำหน้าพนักงานต้อนรับที่เคยเจอที่เมืองชิงหยุนได้อีกคนในกลุ่มคนหน้าเหมือนพวกนี้ มันยังไงกันแน่เนี่ย
ซึ่งมันก็ไปโยงกับไอ้ลัทธิแปลกๆที่บูชามนุษย์ต้นไทร เหมือนพวกนี้กำลังหาทางเป็นอมตะกันอยู่จริงๆ อ่านถึงตรงนี้แล้วแบบเหมือนจะเจอทางสว่างนิดๆนะ แต่หมอกมันลงจัดกว่าเดิมอีก งงไปหมด
แล้วความพยายามจะใช้รูปกระตุ้นนิมิตก็ fail อีก ไม่สำเร็จ แต่กลับกลายเป็นฝันร้ายแทนซะงั้น ในฝันได้ยินเสียงกระซิบเรียกตัวเองว่า บุตรแห่งความโชคร้าย Son of Misfortune อ่ะ ตอนกำลังเดินไปหาต้นไทรในฝัน ตื่นมานี่เพลียหนักกว่าเดิมอีก ที่สำคัญคือ ดันจำประโยคภาษาประหลาดๆในฝันได้เฉยเลย ทั้งที่ไม่เคยเรียนแต่ฟังรู้เรื่อง มันคืออะไรกันแน่
แล้วเวลาก็ผ่านไปไวมาก แป๊บเดียวตอน หนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยเจ็ด ก็ถึงคิวสำคัญแล้ว การประเมินสภาพจิตครั้งสุดท้าย หรือที่เรียกว่าการประเมิน S value ถ้าผ่านอันนี้ก็จะเลื่อนขั้นเป็นสมาชิกระดับ G ได้สักที กูจุนนี่คือเครียดหนักเลย กังวลมาก กลัวความลับเรื่องภาษาต่างดาวที่เพิ่งนึกออกในฝันจะหลุดโป๊ะเอาตอนประเมินนี่แหละ
อืม มีที่ชายเฉียงมาอธิบายให้ฟังนะว่า S value มันคือค่าความมั่นคงทางจิตใจ หรือจิตวิญญาณนี่แหละ คะแนนเต็ม ร้อย ถ้าต่ำไปก็แย่เลย อาจจะต้องโดนส่งไปบำบัด หรือโดนพักงานเอาได้ง่าย ๆ แล้วก็ย้ำนักย้ำหนาว่าต้องซื่อสัตย์นะ อย่าโกหก เพราะมันจับได้อยู่แล้ว แถมจะส่งผลเสียกับตัวเองเปล่าๆ
พอเข้าไปในห้องประเมินก็เจอผู้ประเมินชื่อพี่สาวเหลียง บรรยากาศตอนแรกเหมือนจะดูผ่อนคลายนะ แต่กู้จวินก็ยังระแวงสุดๆ เห็นมีอุปกรณ์เพียบเลยทั้ง จี เอส อาร์ อี อี จี น่าจะพวกวัดการตอบสนองร่างกาย วัดคลื่นสมองอะไรพวกนั้น ไหนจะกระจกเงาบานใหญ่อีก น่าสงสัยไปหมด พี่สาวเหลียงก็พยายามชวนคุยเรื่องหนัง ทำเหมือนให้รีแลกซ์ กู้จวินก็เนียนๆอินตามไป สุดท้ายก็โดนนำเข้าสู่การสะกดจิตจนได้
ใช่ เข้าสู่ตอน ร้อยแปด นี่คือโดนสะกดจิตเต็มๆแล้ว พี่สาวเหลียงเริ่มทดสอบเลย ด้วยสถานการณ์จำลองที่แบบโหดมาก จำลองว่าผ่าตัดล้มเหลว คนไข้ตาย มีทั้งเคสคนแก่เคสเด็ก กู้จวินนี่คือตอบสนองรุนแรงสุดๆเลย เห็นภาพหลอน รู้สึกผิดมากๆ ได้ยินเสียงคนไข้ต่อว่า คืออาการมาเต็มจริงๆ
พี่สาวเหลียงเลยต้องปรับโหมดนิดนึงมานาบำบัดแทน ให้กู้จวินได้ระบายความรู้สึกผิดออกมา ให้ขอโทษวิญญาณคนไข้ในภวังค์นั่นแหละ แล้วก็ให้ข้อคิดดีๆว่า เออหมอก็คือคนไม่ใช่พระเจ้า เราแค่ทำดีที่สุดแล้ว มันก็ช่วยนะ ช่วยให้กู้จวินสงบลงได้จริงๆ ค่าต่างๆที่วัดอยู่ก็ค่อยๆดีขึ้น แสดงว่าเขาไม่ได้วัดแค่ว่าจิตแข็งไหม แต่ดูว่ารับมือกับความกดดันความล้มเหลวได้แค่ไหนด้วย
แต่พอมาถึงตอน หนึ่งร้อยเก้า สถานการณ์ต่อไปนี่สิ พีคอีกแล้ว ผ่าตัดเพื่อนซีชัยชีส่วน ผลมันกลับตาลปัตรเลย กู้จวินดันตอบสนองน้อยมากๆ แถมมีหน้าไปปล่อยมุกแซวเรื่องเพื่อนหัวล้านอีกแน่ เอาซะพี่สาวเหลียงงงเลย แต่เขาก็นึกขึ้นได้ว่าในประวัติกู้จวินมันมีบันทึกเรื่องความทรงจำผิดปกติอยู่แล้วนี่นา
พี่สาวเหลียงเลยเปลี่ยนแผน ลองเจาะไปที่ความทรงจำวัยเด็กแทน คราวนี้กู้จวินเห็นภาพตัวเองตอนเด็กๆเลยนะ ประมาณ สองสาม ขวบ อยู่ในห้องเด็ก กำลังวาดรูปเล่นกับแม่ บรรยากาศดูอบอุ่นมาก
สุดของช่วงนี้เลยจริงๆ คือแม่ให้ลองเขียนคำว่าต้นไม้กับหนอน แล้วเด็กชายกู้จุนก็เขียนมันออกมา เป็นภาษาต่างโลกอะภาษาเดียวกันกับที่เคยเห็นในระบบนั่นแหละ พอมองไปรอบๆห้องในความทรงจำก็เจอภาพวาดฝีมือตัวเองตอนเด็กเต็มไปหมดเลย พร้อมกับมีคำศัพท์ภาษานี้กำกับอยู่ด้วย โอ้โห ช็อกตาตั้ง ความทรงจำที่หายไปมันกลับมาแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
โหดมาก ตอนนี้จบตอน หนึ่งร้อยสิบ คือกู้จวินออกจากห้องประเมินมาแบบสภาพไม่ไหวแล้ว หน้าซีดเป็นกระดาษเลย ไม่กล้าเล่าความจริงทั้งหมดให้พี่สาวเหลียงฟังด้วยนะ พอกลับถึงห้องก็คือระบายอารมณ์เลย ต่อยกำแพงไปทีนึง
แต่ในที่สุดเขาก็เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ เออ สรุปว่าไอ้ภาษานี้เขาไม่ได้คิดขึ้นมาเองแน่ๆ แต่เป็นแม่
แม่เขาน่าจะรู้ภาษานี้ แล้วเหมือนกับว่าใช้ประโยชน์จากเขาตอนเด็กๆ ให้เขียนมันออกมา ซึ่งมันอาจจะไปเกี่ยวกับการทดลองอะไรบางอย่างขององค์กรไล่เฉิงก็ได้
จะทำให้รู้คำศัพท์ภาษาต่างโลกเพิ่มขึ้นเยอะเลย แต่พอลองนั่งสมาธิจะขุดความทรงจำลึกๆลงไปอีก กลับทำไม่ได้ซะงั้นปวดหัวจี๊ดเลย มันเหมือนมีอะไรบางอย่างบล็อกเอาไว้อยู่ แสดงว่ายังต้องมีเรื่องที่ซ่อนอยู่อีกแน่ๆ แต่ยังเข้าไม่ถึง
โห สิบตอนนี้เรียกว่าเข้มข้นสุดๆจริงๆ ดึงกู้จวินจากเรื่องแค่ผ่าตัดเก่ง ไปสู่ปมในอดีตกับสภาพจิตใจที่แบบโคตรซับซ้อนเลย ปริศนาเรื่องภาษาต่างโลกนี่กลายเป็นแกนหลักสำคัญของเรื่องไปแล้วจริงๆ
คำถามที่มันค้างคาใจมากๆเลยตอนนี้คือ ถ้ากู้จุนไม่ได้สร้างภาษานี้เอง แล้วใครสอน หรือว่ามันติดตัวมาตั้งแต่เกิดกันแน่ แล้วเป้าหมายจริงๆของไล่เฉิงล่ะ ที่ต้องการภาษานี้ หรือต้องการตัวกู้จุนคืออะไรกันแน่ โอ้โห เรื่องนี้น่าติดตามต่อมากๆเลย
ช่วยกดติดตามและกดไลค์หากเพื่อนๆชอบเนื้อหานี้